สวัสดีค่ะ พบกับกว่าจะเป็น Nurse ถ้าเราว่างเราก็จะ มาพูดเมาท์มอยต่างๆ คือไม่ได้แบบ คิดว่าแบบจะมีใครมาฟังหรืออะไรนะคะ แต่ถ้าผ่านมาฟังแล้วเป็นประโยชน์ กับใครนะคะ ก็รู้สึกยินดีมาก คืออารมณ์ตัวเองเครียดแหละ แล้วก็แบบ จะมาพูด คนเดียวผ่านหน้ากล้อง หน้าจอหน้ากล้องก็ว่าไปนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ topic ที่ว่า อาจารย์พยาบาลโหดจริงหรือเปล่า โหดจริงหรือเปล่า ก็จะมาเม้าท์มอยประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ถ้าถามว่าอาจารย์พยาบาลโหดจริงไหม เราบอกเลยว่าความยากในการเป็นนักศึกษาพยาบาล อาจารย์พยาบาลก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น คือเราคิดว่า ส่วนตัวเรา เป็นแค่บางคนนะคะ คำว่าโหดไหมหรือว่าอะไรคำว่าโหดก็อาจจะดูรุนแรงเกินไปนะคะ อาจจะเป็นว่ามีความเข้มงวดอย่างนี้ดีกว่าไหม อาจารย์พยาบาลมีความเข้มงวด แต่ ด้วยความ คำว่าพยาบาลต้องทำกับชีวิตคนไข้เราคิดว่า สไตล์ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นอาจารย์แต่ละท่านก็จะสอนการพยาบาลที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอาดัลเด็กจิตเวชอะไรต่างๆนะคะ เขาจะแยกกันไปเนาะ ในเลเวลเนี่ยเราจะแยกว่าอาจารย์อาดัลหรืออาจารย์หรือการพยาบาลผู้ใหญ่เนี่ยอาจารย์จะมีความ เข้มงวดในระดับที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ เวลาใครจะขึ้นวอร์ดอาดัลเนี่ยก็คือต้องไม่ใช่แค่เตรียมตัวเตรียมความรู้แต่ต้องเตรียมใจ ไปด้วยนะคะ ที่จะ ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างนะคะ แต่ทุกคนก็คือจะเครียดไว้ก่อนแล้ว คือเวลาเปิดดู แบบ วอร์ดที่จะขึ้น จะได้ขึ้นกับอาจารย์อะไรเนี่ย คือต้องดูเลยนะว่าได้ขึ้นกับอาจารย์คนไหนนะคะ เพราะว่ามัน การได้เห็นเนี่ย ชื่อหรืออะไรเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตเราไว้แล้วว่า ชีวิตบนวอร์ดในอนาคตเราจะเป็นไปในทางไหน จะรู้สึกชิลหรือจะรู้สึกกดดันนะคะ นั่นเองเนาะ อาจารย์ ห้องคลอดหรือเกี่ยวกับผดุงครรภ์ ในเวลาขึ้นวอร์ดเนี่ยก็จะอาจจะ มีความโหดนะคะ แต่ ในแบบ สอนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ส่วนอาจารย์เด็กอาจารย์จิตเวชนะคะ ก็จะมีความแบบ เหมือน อารมณ์แบบการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเขาก็จะมีความเข้าอกเข้าใจนักศึกษานะคะ ก็จะมีความแบบ มีความแบบใจดีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคิดว่า มันก็อยู่กับในการสอนก็จะอีกอารมณ์ประมาณนึง แต่ในการขึ้นวอร์ดเนาะ มันไปอยู่ในสถานการณ์จริงแล้วนะคะ มันก็ไม่แปลกที่บางครั้งถ้าสมมุติเราทำผิดอะไรเงี้ย คือมันอยู่กับชีวิตของคนไข้ มันก็ไม่แปลกที่อาจารย์อาจจะต้องดุบ้าง โหด หรือใช้แบบน้ำเสียงที่อาจจะดุทำให้บางทีมันอาจจะแบบ กระทบกับจิตใจเราอะเนาะ ทำให้เรามีความเครียดและกดดัน อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันก็จะต้องเจออยู่แล้วอะเนาะ แล้วแต่ตามสไตล์ของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าถามว่าที่ผ่านมาเสียน้ำตาไปหลายหยดหลายลิตรไหม ก็มีการเสียน้ำตาเหมือนกันนะคะ สำหรับการขึ้นวอร์ด ตอนนั้นเราจำได้ว่า เพื่อนเราที่ เพื่อนสนิทเราที่แบบไปขึ้นวอร์ดด้วยกันเนี่ย มันกลับมาทีไรมันก็แบบ บางทีก็ร้องไห้ บางทีก็แบบไม่อยากไปขึ้นวอร์ด ก็คือเหมือนชีวิตช่วงนั้นมันก็คือเศร้า ดูเศร้าไปเลย เราก็แบบคอยให้กำลังใจนะคะ จนเราผ่านแล้วก็จบมาได้ คือแต่พอมาคุยกันแบบปกติอะไรเงี้ย อาจารย์เขาก็น่ารักนะ เขาก็มีความแบบเป็นแม่อะ เป็นแม่สอนลูกอะ ก็ทุกคนก็มี สุดท้ายแล้วไม่ว่าอาจารย์จะโหดยังไงนะคะ ก็คือนักศึกษาทุกคนเขาก็รักอาจารย์ มีความแบบรักต่อกันน่ะนะคะ ในแบบที่แบบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย เพราะทุกอาจารย์ทุกคนเราเชื่อว่าเขาก็สอนเพื่อที่จะแบบอยากให้เราได้ดี จบไปเป็นพยาบาลที่ดี ทำถูกต้องบนมาตรฐานวิชาชีพอะเนาะ ถามว่า โหดไหมก็ตามที่เล่ามานะคะ มันแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนที่เราโชคชะตาของเราจะไปเจอกับอะไรแบบไหน แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราอดทนได้มันก็ผ่านมาได้นะคะ ก็ด้วยความเป็นนักศึกษาตอนนั้นคือเราก็ต้องแบบมีความแบบเป็นนักศึกษาเนาะ ไม่เคยเจอนู่นนี่นั่น การเวลาจะไปทำอะไรในสถานการณ์จริงมันก็จะค่อนข้างโลกค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ การดูว่ากล่าวอะไรเนี่ยไม่ว่าจะจากอาจารย์หรือว่าจากอะไรต่างๆนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องเจออยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันคือการทำกับคนไข้ การที่เขาเตือนเราก่อนที่เราจะไปทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่โอเคถูกต้องแล้วดีกว่าเราลงมือทำไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีใครบอกเราถูกไหม ที่พูดเนี่ยไม่ใช่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่แบบอยากจะให้ทุกคนเครียดเนาะ เพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนมันค่อนข้างที่จะต่างกัน ต่อให้เราเจออาจารย์ที่บอกว่าคนนู้นบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้นะ แต่เราไปเจอมันอาจจะเป็นประสบการณ์อีกอย่างนึง มันอาจจะเป็นอะไรที่ประทับใจก็ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้รู้ล่วงหน้า แต่เราต้องเตรียมตัวรับมือกับมัน ซึ่งบอกได้เลยว่าการเป็นนักศึกษาพยาบาลมันไม่ง่ายนะคะ เราต้องผ่านอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวที่จะต้องสอบ และการเตรียมตัวในเรื่องของสภาพจิตใจ บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่ต่อให้เตรียมตัว พอเราเจอในสถานการณ์จริงๆ มันก็บางครั้งมันก็ค่อนข้างที่จะแบบหนักกับความรู้สึก สุดท้ายด้วยความอดทนนะคะ ที่เราหล่อหลอมมาจนถึงทุกวันนี้มันก็ทำให้เราผ่านมาได้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่สอนเราให้ความรักให้ความรู้ให้เล่าประสบการณ์ต่างๆนะคะ จนมาเป็นพยาบาลจนถึงทุกวันนี้ และเราก็ออกมาเป็นพยาบาลที่มันเจออะไรยิ่งกว่านั้นนะ เจออะไรยิ่งกว่านักศึกษาพยาบาล เจออะไรมากกว่าตอนนั้นหลายเท่า เป็นความเครียดที่หลายเท่ามากกว่านั้น คือเราคิดว่านั่นแหละค่ะ การเป็นนักศึกษาพยาบาลมันต้องอดทนในระดับสูง ที่เรามานี่ก็ประมาณนี้นะคะ ลองแบบเป็นฟังไว้เพื่อแบบเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเตรียมใจไว้ก็โอเคเนาะ แต่แบบไม่ต้องไปเครียด บางทีชีวิตเราอาจจะแบบไม่ต้องเจออะไรแบบนี้เลยก็ได้ อาจจะเรียบง่าย แต่บอกเลยว่ายังไง เป็นนักศึกษาพยาบาลต้องเจอแบบนี้แน่นอน ไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย